น้ำ โอ้ อันนี้ก็ท่วม นี่เปียกหมดแล้ว หุ่นมันไหล ไหลนองบ้าน ปล่อยมันไหลออกมา เอาที่นอนโฟมใส่ ถ่ายให้เบิ่ง ใส่ที่นอนเป็นโฟมเนี่ย มาแล้ว เขาบ่คาโฟมมึงเรียบร้อยเลย พุ้น ดีมันติดโฟมเลยนี่ ใต้ถุนเรียบร้อย
มาทางโน้นเนี่ย มันทอดขาแยมเนี่ย
เนี่ย เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย เนี่ย บ้านคุณแม่อำพรพันธุ์อึด เบิ่งเอานะ
มาเนี่ย มันข้างเนี่ย
มันซึมเนี่ย มันแตก มันร้าว พื้นมันร้าวนี่ เนี่ยมันร้าว เฮ็ดขึ้นก็บ่ได้ เพราะบ้านมันเตี้ย เทพื้นขึ้นบ่ได้ คันเทพื้นขึ้นคานเลยนี่ ใต้ถุนนี่ เนี่ย ใต้ถุนสูงแค่เมตร 80 สูงแค่เมตร บ่ถึง 80 บ่ถึง 80 ซ้ำ พอลูกชายย่างก้มแล้ว ลูกชายสูงเมตร 75 นี่สูงเมตร 80 พอดีแล้ววะ เมตร 80 น่ะ เบิ่ง สิเอาเงินไสมาเฮ็ดพี่น้องเอ้ย สิเอาเงินไสมาเฮ็ด ขายที่บอกขายอยู่นี่ ผู้ใดสนใจก็มาซื้อเอาซะเด้อที่หม่องนี้ บ่มีเงิน คันมีเงินเฮ็ดนี่คือสิบ่ได้ขายดอก คือสิเฮ็ดเอง ออกแบบมาสองเทื่อแล้ว ออกแบบบ้านมาสองเทื่อนอน ออกแบบมานอนไว้ซื่อๆ หมดเงินค่าออกแบบหลายรอบแล้ว นี่นอนแช่น้ำเด้อพี่น้องเอ้ย กวาดลงบ่อให้มันดูด นี่บ่อดูด ตกเท่านี้ล่ะพี่น้อง มันท่วม เป็นเฮียนเดียวนี่ นี่พี่น้อง อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดติดตาม ให้แม่อำพรพันธุ์อึดนี่เด้อจ้า กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แม่อำพรพันธุ์อึดนี่เด้อ คลิปนี้ เนี่ย สิพาผัวไปโรงพยาบาลกลับมา ก็เป็นสภาพนี่ละ เปียกปอนเนี่ย หลังบ้านก็สาด พอรื้อหลังคาออกก็สาดเปียก ได้เอาผ้าไปผูกกำบังไว้อีกแล้ว โอ้ย ไปเบิ่งเด้อพี่น้อง มันสาด จนได้เฮ็ดกำบังไว้อีกแล้วนี่ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ นี่ หาแนวมาบังไว้อีกแล้วนี่ นี่ เอายางมาบังไว้ เห็นบ่ นี่ นี่มาบังไว้ บัง เพราะว่ามันสาดเข้าหน้าต่าง สาดหน้าต่างเปียกหมด แอร์เปียกหมด นี่ มันสภาพนี่ เบิ่งน้ำในคลองเด้อล่ะ เบิ่งเด้อพี่น้อง น้ำในคลอง น้ำส่ำนี้ล่ะ พอรื้อออกนี่ เห็นบ่ มื้อนั้นก็เอาอันไม้นี่เอาขึ้นเองนี่พี่น้องนี่ เอาเสียบขึ้นเอง ปีนโต๊ะปีนนั่นเสียบเข้าไป เพราะว่าหลังคา หลังคาห้องน้ำมันแอ่นลงพอมันแอ่นลงมันก็ไหลเข้าบ้าน ไหลลงห้องน้ำ เนี่ยสภาพจั่งซี้ล่ะนี่ ได้เอาอันนี้มาใส่ว่าหั้นว่าซั่นมันสาดเข้า นี่สภาพนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใด มันแตกมันรั่วเด้พี่น้อง มันคือแตกคือรั่ว ไหนวะนี่ หลังคามันแตกเด้พี่น้องนี่ คามันแตก นี่ เฮ็ดเองเอาไม้มาประสานไว้ แต่ว่าตัวกลางนี่ก็เริ่มผุแล้วเด้พี่น้อง ผุ ผุหมดแล้วเด้เนี่ย แต่มันเสือกเข้ามาแนวคนผู้เดียวว่าสิเสือกเข้ามาฮอดพี้ ว่าสิเสือกเข้ามาค้ำฮอดมันเสือกบ่ได้แนวแรงบ่ถึงเนาะ แรงผู้เดียวตอกได้ว่า หลังคาก็สิแตกเนี่ยคือสภาพ บ้านคุณแม่อำพรพันธุ์อึด ซี้ล่ะ พี่น้องเอ้ยจักสิเฮ็ดจั่งใด ขายก็ขายบ่ได้ เฮ็ดก็เฮ็ดบ่ได้ จำก็จำบ่ได้ขายก็ขายบ่ได้สร้างก็สร้างบ่ได้ นี่เห็นบ่นี่เดี๋ยวโฟมมา สานไว้เนี่ยล่ะพี่น้อง เอาโฟมมาสานไว้ เพราะว่า มันร้อน เทิงเรือนเรือน สานไว้หมดเด้พี่น้อง เพราะมันร้อนหลังคา รั่วหมดแล้ว หลังคาข้างบนก็ย่อยปอกแป๊กปอกแป๊กพี่น้อง เอาร่มมากางไว้นี่ก่อนเพราะว่า มันเปียก คลิปนี้ ขอบคุณในการติดตามเด้อพี่น้องเด้อพี่น้อง การติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คุณแม่อำพรพันธุ์อึดเด้อจ้า เพราะว่า นี่ล่ะสภาพ เบิ่งสภาพ จักยามใดจั่งสิมีเงินเฮ็ดเนาะพี่น้อง มีเงินจัก300,000ก็พอว่าดอกมีเงิน300,000ก็สิไป รื้อทางนั้นล่ะพี่น้องเอ้ยสิรื้อทางนั้นล่ะออก จ้างเขาเฮ็ดจัก300,000ก็คือสิได้อยู่ดอกซื้ออะไหล่เอง จ้างเขาเฮ็ดเอง นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งสภาพเอา นี่ล่ะตก มาคราวเดียวเท่านั้น ฝนหยุดตกแล้วมันก็ซึมเพราะว่ามันอยู่ใต้คลอง มื้อนี้ก็สินอนน้ำอีกแล้ว นี่พี่น้องความรัก ตอนนี้แล้วเนาะพี่น้อง ขอบคุณในการติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่อำพรพันธุ์อึดแหน่เด้อจ้า